หมด passion หรือหมดไฟ หลายคนอาจจะเคยเป็นเหมือนผมครับ ผมว่าผมกำลังมีอาการนี้อยู่ มันรู้สึกเหนื่อย และรู้สึกไม่อยากทำอะไรเลย ผมก็เลยไปลองหาวิธีดูว่า คนเราเวลาหมดไฟเนี่ยจะต้องทำยังไง ก็ลองทำตามที่เขาว่าดูแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นปลูกต้นไม้ เล่นเกม ทำงานศิลปะ แต่มันก็ยังไม่ทำให้เรารู้สึกว่าจะกลับมามีไฟเหมือนเดิมเลย จนมาถึงข้อสุดท้ายที่ผมอยากจะทำ คือการขับมอเตอร์ไซค์เที่ยว สองวันหนึ่งคืน ราชบุรี ผมออกเดินทางจากกรุงเทพเพื่อมุ่งหน้าสู่จังหวัดราชบุรี นี่เป็นการขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวอีกครั้ง หลังจากที่หายไปนานเกือบปีเลยครับ แต่การเดินทางในครั้งนี้มันแตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมา ผมตั้งใจที่จะออกเดินทางเพื่อเติมเต็มอะไรบางอย่าง โดยที่ตัวผมเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะสามารถทำได้หรือไม่ ผมออกเดินทางจากกรุงเทพช่วงสายๆของวันอังคาร เป็นวันที่หลายๆคนอาจจะต้องไปใช้ชีวิตทำงานกันในตัวเมือง แต่ผมเลือกจะใช้วันนี้เป็นวันเดินทาง เพราะต้องการความสงบตามสถานที่เที่ยวต่างๆ เส้นทางจากกรุงเทพมายังจังหวัดราชบุรี ถึงจะเป็นเส้นทางที่คุ้นตาและขับอยู่บ่อยๆ แต่การขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวครั้งนี้ มันก็ให้บรรยากาศที่แตกต่างกับทุกครั้งที่เราเดินทางด้วยรถยนต์เป็นหลัก ผมขับไปเรื่อยๆ ผ่านศาลายา ผ่านนครชัยศรี นครปฐม และเราก็มาถึงที่แรกในจังหวัดราชบุรี โดยใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง ก็มาถึงนี่แล้วครับ หุบผาสวรรค์ ที่นี่เป็นสถานที่อันเงียบสงบ และก็เหมาะจะเป็นจุดแรกให้เราได้แวะพัก กับการเดินทางที่ผมเริ่มจะอ่อนแรงลงบ้าง เพราะไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวแบบนี้มานาน บรรยากาศที่นี่ช่วยเติมเต็มพลังระหว่างการเดินทางของผมได้เป็นอย่างดี มีความเงียบ มีเสียงใบไม้ที่ปลิวไหวไปตามสายลม มีร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ให้เราได้นั่งพัก หุบผาสวรรค์เหมาะกับคนที่ชอบความสงบและก็ชอบความผจญภัยด้วยครับ เราสามารถเดินขึ้นไปสัมผัสวิวสวยๆจากที่นี่ได้ เป็นบันไดประมาณ สองร้อยหกสิบห้า ขั้น ด้านบนก็จะมีให้เราได้ไปสัมผัสสักการะ สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของหลากหลายศาสนา ผมว่าที่นี่ก็เป็นอีกสถานที่ดีๆในจังหวัดราชบุรีเหมือนกัน ก่อนที่ผมจะค่อยๆเดินกลับไปที่มอเตอร์ไซค์เพื่อเตรียมตัวออกเดินทางไปยังปลายทางของทริปนี้อีกครั้ง หุบผาสวรรค์จะเป็นสถานที่ที่ผมจะคิดถึงและกลับมาแน่นอนครับจากนั้นเราก็เริ่มเดินทางไปยังอำเภอบ้านคา เป็นสถานที่ที่ห่างออกไปจากตัวเมืองราชบุรีประมาณอีกชั่วโมงนิดๆ ขับมาเรื่อยๆ เราก็จะเริ่มเข้าสู่ความเป็นธรรมชาติมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นวิวระหว่างทาง ความไม่วุ่นวายของรถที่ขับผ่านกันไปมา ทำให้ผมรู้สึกถึงบรรยากาศเก่าๆ ที่เคยขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวเมื่อปีก่อนเลยครับก่อนจะไปถึงที่พัก ผมตัดสินใจออกนอกเส้นทางหลักมาอีกนิดนึง เพื่อมายังสถานที่แห่งนี้ ที่เรียกว่า อ่างเก็บน้ำท่าเคย เป็นอ่างเก็บน้ำที่ผมเคยมาแล้วรอบนึง และจะบอกว่าที่นี่วิวสวยมากครับ ถ้ามาช่วงหน้าฝน น้ำก็จะเยอะๆหน่อย เพื่อนๆจะได้เห็นอ่างเก็บน้ำที่ตัดกับวิวภูเขา ต้นสน เป็นอีกสถานที่ที่สวยอีกสถานที่หนึ่งเลยในจังหวัดราชบุรี หลังจากชมวิวเสร็จแล้ว เราก็ขับมาต่ออีกประมาณ สิบห้า นาที ก็มาถึงที่พักของเราในวันนี้ มหาดไทยธารา เป็นที่พักอยู่ริมอ่างเก็บน้ำท่าเคยนี่แหละครับ เป็นที่พักที่สงบมาก วันที่ผมมามีแค่ผม เป็นบรรยากาศที่รู้สึกว่าเราได้อยู่กับตัวเองได้เต็มที่จริงๆ ก่อนจะขับมอเตอร์ไซค์ลงมายังจุดถ่ายรูปด้านล่างที่อ่างเก็บน้ำ เป็นวิวแอ่งน้ำตัดกับภูเขา ตรงนี้วิวสวยมากครับผมใช้เวลาอยู่กับตรงนี้จนเกือบพระอาทิตย์ตกดินเลย ผมไม่แน่ใจว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ที่ผมมาเที่ยวจังหวัดราชบุรี แต่ครั้งนี้ผมมาเพื่อจุดหมายที่ต่างกัน ผมอยากมาพักผ่อนอยู่กับตัวเอง อยากมาเติมไฟในการทำงานให้มากขึ้น ให้กลับไปเป็นคนเดิมอีกครั้ง และผมก็ได้รู้ว่า จริงๆแล้วการหมดไฟหรือการหมด passion กับงาน มันอาจจะไม่ได้เกิดจากการที่เราทำอะไรหลายๆอย่าง และเหนื่อยกับมัน แต่อาจจะเป็นเพราะเราเลือกไปทำอะไรหลายๆอย่าง ที่ไม่เป็นตัวเองมากกว่า เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขที่สุด มันคือการใช้ชีวิตแบบที่เราอยากจะเป็น ซึ่งสำหรับผมนั้น มันคือการได้ออกไปเดินทาง ออกไปเจอเส้นทางใหม่ๆ สถานที่ใหม่ๆ แค่นี้ก็ทำให้เรากลับมามีไฟในการใช้ชีวิตอีกครั้ง แล้วเพื่อนๆเคยหมดไฟกันบ้างไหมครับ มาปลุกสัญชาตญาณเทรลไปด้วยกัน แล้วเจอกันทริปหน้า สวัสดีครับ